เอาตัดเอาเองเขาขี้เกียจอย่างนี้ อ่าแล้วก็ขาวนิดนึงก็ได้เนี่ย ขาวนิดนึงเนาะสะบัดปัดไปไม่ต้องขึ้นเยอะก็ได้เนี่ยแต่ว่าลงมันต้องแอ่งเท่ากันไงอืมอืม
ทำอะไรอะไขควงทำอะไรอะ กำลังเล่นหา
อืม
ตอนนี้แล้วเหรอ ร่างกายมัน อะไร
อืม
เหรอ
อืม
ตัวนั้นไม่ดัง ตัวนึงเออตัวนี้ก็ฉลาด
ส่วนใหญ่แล้วจะจุดห้า ถ้าสมมุติว่าตีจุดห้าเนี่ย ขอบฟันไอ้แบตเตอเลี่ยนตัวกันขอบอะ มันจะลึกมากกว่าตัวนี้ไงมันจะไม่หาย มันจะเห็นเงาเงาแล้วก็เงาเท่ากันเนี่ย
ทำให้เราเปิด
อืมนะอันนี้ก็เป็นการขอบแล้วนะ จริงๆมันต้องแต่งอีกเยอะ แต่ว่าอย่าไปดูตรงอื่น เราดูแค่ตรงส่วนนี้เวลาทำงานอะเป็นเอาตัวในส่วนนี้ไปก่อนแล้วค่อยขยับแล้วค่อยขยับนึกออกไหมงานไม่ใช่แบบโอ้โหมองเป็นรวมแล้วผลสรุปเดี๋ยวก็เลยไปยันนี่เลยนะคะ ไม่ได้
อาจารย์คะและการขอมีกี่แบบคะก็คือแบบแบบนี้แล้วก็เขาเรียกอะไรแบบ
กันขอบมีหลายอย่างนะ
อ๋อ
อย่างเช่น
แล้วเราจะทำยังไงแต่ละหัว
โอ้ยตายแล้วหมดจะพูดจะพูดนะกันขอบก็จะมีอย่างนี้เขาเรียกว่าไล่ขาวนวลไล่ขาวนวลนะไล่ขาวนวลนะคะ แล้วก็ มันจะมีกันขอบแบบตัวกันเลย กันขอบแบบตัวกันแบบที่สองจริงๆมีแค่สองแบบนั่นแหละนะแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะฮิตแบบเนี้ยเขาจะฮิตแบบว่ามีกันลงมาแล้วก็ขาวขึ้นไป มันจะมีแบบเส้นลงมานี่เลยนะคะ แล้วข้างตรงกลางก็จะขาวขึ้น
แล้วเราต้องถามลูกค้าไหมคะว่าจะเอากันแบบไหน
ก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้เลยกะโหลกศีรษะด้านท้ายนะถ้าเน้นเร็วนะ ก็จะเป็นตัวกันขอบด้านล่าง เน้นเร็วก็คือกันหมดเลยกันขอบด้านล่าง แต่ถ้าจะมีพวกหางเต่าพวกอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวขาวตัวอะไรเนี่ยมันจะยากมันต้องไล่เยอะ
ต้องหัวเหมือนพี่ปุ๊กปะคะที่กันตรงกัน
ใครนะ
หัวหัวเนี่ยค่ะคล้ายๆขอโทษนะคะอาจารย์ตรงนั้นใช่ไหมคะ
อ่าอย่างนี้ก็เลี้ยวหาย
แบบนั้นมันถึงจะได้
เลี้ยวหายเลี้ยวหาย สวย
อ๋อ
ผมเน้นถ้าเน้นบางอ่ะ เน้นข้างล่างลึกอ่ะ จะต้องเลี้ยวหายนะ
อะไรคะเรียวหาย
เน้นตีกรอบก็คือขาวนี่แหละ อืม
เรียวหายขาว
อืม
จะไม่มีกัน
มันไม่มีการ
ช่องไง
จะมีการอ๋อให้มันหายไปกับ
แล้วมัน
ขาวนวลขา
ทรงของมันนี่ไง
ตรงเลยไง
วนวลเออ
ม
ก็ตัดตรงไปเลย
อืม
เนาะก็ไปไป
แล้วก็ทำเรียวขึ้นมา เรียวๆขึ้นมาโดยไม่ต้องมีขาแล้วนวลกลืน
ไม่ต้องมีขาอืม
แล้วเราต้องถามลูกค้าไหมคะว่าจะเอาแบบไม่ต้อง
ดำเลย ไม่ไม่เอามันมีอยู่สองอย่างคือถ้าถามก็เรื่องเยอะแหละ
อ๋อ
ถ้า
แต่ลูก
งาน
ถ้าเขาไม่พูดอะไรอืม
ลูกค้าเขาไม่มองข้างหลัง
งานเยอะ
ถ้าเขาไม่พูดอะไรก็
อืม
เรางานง่ายเขาว่าก่อนถ้าสมมติว่าเราเราไปออกออกหน่วย
ข้างหลังข้างๆเขามองไม่เห็น
ค่ะ
ที่แบบ
ก็หัดเราอยากหัดอะไรอะเราอยากหัดอะไรก็ทำอย่างนั้นไป
หัวเยอะ
อ๋อ
นะก็ตกแต่ง
ๆหัวเยอะๆแล้วคิวยาวๆแล้วก็เอาไว
อืม
ส่วนใหญ่ barber เขา
พอ พอเรียวหายเสร็จแล้วใช่ไหมเธอก็เอ้ยไม่ใช่พอกันขอบเสร็จแล้วก็ต้องมาเก็บขอบตรงนั้นอีกนะก็ไปเรื่อยๆอ่าอันนี้ก็ ใช้ตัวนี้เพราะว่าเราไม่ได้พื้นที่มันน้อยตรงเนี้ย
อืมเขาสกปรกเลย
ก็ไปเรื่อยๆอะไรอะ
แต่หัวเดียวที่แต่เมื่อวานที่อยู่
อืมสกปรกมาก
อืม
ทำไมไม่เคยทำ
โอเคทำอะไร
เนี่ยของมือสอง
ไม่ไม่ไม่เพิ่งจะทำมา
อะไรหายค่ะเออ
เพิ่งจะตัดเมื่อวานนี่เอง
อ่าก็ไล่ไล่ไป
ล้างนั่นแหละแอลกอฮอล์
อืม
อย่าง
ตรงนี้
ค่ะ
เอาแล้วมันไม่ลง
อะไร
มันคือแห้งไม่ลง
ใช้ได้
ถ้าเกิดแอลกอฮอล์มันแห้งอยู่
อืมอืมเหมือนตรงนี้อะกันขา
อันนี้อ่อน ตอนนี้
ออก
ของโค้งเปิด
นี่ก็ได้
เหรอ?